ช่างมิงครับ
ครับพี่ว่าไงครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลัง test ฟังก์ชัน Privacy Mask ครับผมเป็นฟังก์ชันปกปิดปกปิดบางส่วน
อ๋ออันนี้ลูกค้าถามมาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมพอดีว่าลูกค้าเขาอยากจะปกปิดพื้นที่บางพื้นที่ที่เออเป็นส่วนตัวนะครับผม
อ๋อแล้วมันต้องตั้งค่าที่ไหนครับเนี่ย
ครับพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ครับผมอ่าขั้นตอนการเข้า Privacy Mask นะครับผมก่อนอื่นเลย อันนี้เป็น เอ็น วี อาร์ ของ hikvision ครับผม ให้กดที่ การตั้งค่าครับครับผมแล้วก็ไปที่กล้องนะ ตรงนั้นมันก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้ก็คือ Privacy Mask ตรงนี้นะครับผมกดได้เลยปุ๊บพอกดมาปุ๊บนะครับผมมันจะให้เลือกจำนวนกล้องได้นะครับว่าจะเอากล้องตัวที่เท่าไหร่นะครับผมกด enable กดใช้งานนะครับ จากนั้นให้กด area แรกนะครับผมที่เราต้องการครับ อย่างเช่นผมอยากจะ กดบังตรงนี้ ผมก็กดลากมาได้เลยปิดตรงนี้ได้เลยครับผม อันนี้
เราสาเราสามารถสร้างได้สี่ area ถูกไหมครับ
ครับผมแต่ว่าบางรุ่นอาจจะได้มากกว่านั้นนะแต่บางแต่รุ่นผมได้แค่สี่ area นะครับผม area ที่สองก็ปิดตรงนี้ได้เลยครับผม area ที่สามก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ปิดไปเลย area area ที่สี่ผมจะปิดตัวผมแล้วกัน นะฮะจะลบๆหน่อยนะโอเคพอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บให้เรากด apply นะครับ โอเคพอกด apply ปุ๊บเรามาดูตัวกล้องของเรากัน ครับเห็นไหม
อ๋อตัวกล้องก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับก็จะเห็นแค่สิ่งที่ลูกค้าต้องการที่จะให้เห็น
ใช่ภาพมันจะมืดอย่างนี้เลย ถูกต้องครับผม นี่ก็จะปิดอย่างนี้เลยมืดตึ๊บอย่างนี้เลยเห็นไหม ไม่เห็นหน้าผมแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราอยากจะปิดปุ๊บก็ให้มาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Camera Privacy Mask นะครับผมแล้วจากนั้นก็ให้กดเคลียร์นะครับ
อ๋อถ้าจะเอาออกก็กดเคลียร์แล้วก็
กด apply ได้เลย
apply ถูกครับ
ถูกต้องครับผม แล้วก็ตีเส้นใหม่ได้เลยให้กับต่างๆนะครับผม โอเค ก็จะมามีก็จะมีประมาณนี้นะครับ
โอเคครับผมครับ
ครับพี่ยินดีครับ โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับฟังก์ชัน Privacy Mask นะครับผม ฟังก์ชันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับอยากจะปิดบางพื้นที่ที่เป็นส่วนบุคคลหรือว่าไม่อยากให้ภายนอกเห็นนะครับผม ก็สามารถตีเส้นแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับผม ถ้า ข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับ